สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห วันนี้ เอ้า เป็นน่าจะเป็นวันสุดท้ายครับ อุ้ย น้ำออกมาแล้วน้ำออกมาอีกแล้วทุกคน น้ำมันซับมาจากนู่นครับ มันมาโผล่นี่อีกแล้ว นี่ครับ เหลือมุมเดียวครับเหลือมุมนี้ครับ ที่ยังไม่ได้ดึง slope เหลือมุมเดียวแค่นั้นเอง แต่ตรงกลางนี้น่าจะเอาไม่ได้นะ แค่น่าจะเอาแบบ ขอบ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 ทางนี้ ตรงกลางนั้นน่าจะเอาไม่ได้ นี่ครับเตยประสาทซิ่งก็ไถครับไถให้เหมือนเดิมครับ ไถให้เขาคือเก่า อย่า เดี๋ยวเรามาดูน้องน้ำเขียวต่อ นี่ครับเดี๋ยวก็จะดึง slope เหมือนทาง ทางนี้แหละเห็นไหมโอ้โห ทำได้เนียบทำได้สวยมาก สวยมากเลยพี่ หาเหลี่ยมหาลายกันครับพี่น้อง เนี่ยพวกเศษไม้พวกนี้ก็จะเอาออกไปนะ เป็นตอครับทุกคน โอ้ โอ้แต่ขามันจะเป็นรอยตะเข็บนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นรอยตะเข็บ ชายแดน น้ำมันมาปุ๊บเราก็ต้องดักไว้ดักไว้ครับดักไว้ โอ้ลูกพี่ย่างไปไกลเลยมันบอกเงือบบอก โอ้ โอ้เมื่อคืนนอนนี่ครับแบบสบายมากเลยลมเย็นดีมากเลยครับ นี่เป็นเขาครับทุกคน นี่ฮะ เป็นเขาเป็นเขาหมดเลยครับแถวนี้ อันนี้เป็นโซนบ้านกรวดนะครับทุกคนนี่ครับโซนบ้านกรวด เป็นเขาแบบนี้แหละ เมื่อวานคุณยายก็มางมหอยกันเต็มเลยครับวันนี้หอยเยอะ หอยใหญ่ โอ้ดูอะโยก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  นี่ครับ ตะตุงครับว้าสบายเลยว่ะ ดูครับตะตุงครับ <laughs> สบายครับ นอนขากวยห่างเลยครับ นี่เต้ยไถเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ นี่มีแต่ขี้โคลนครับ แบบนี้เต้ยดันไม่ได้นะ ติดแน่นอน จมแน่นอนแบบนี้เต้ยถ้าเต้ยดันนี้ติดแน่นอนครับ เดี๋ยวให้ช่างเขียวมาจัดการ เอาไมโครเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเอา โอ้โหทรายสวยมาก ทรายแบบนี้มันไหลมาแต่นู่นครับทุกคนมาแต่เขาอ่ะ เขาอีกแล้ว นั่นแหละ มันเวลาน้ำมาก็ไหลมาแต่นู่นแหละ น้ำมาแรงครับแถวนี้ครับ น้ำมาแรง โอ้โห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  คิดเดียงด่างอย่างสันบนหนาง่ายบ่เจ้ากระสังเขียว เบิ่งว่าโอ้ยเป็นตะยานเลย ขับแมคโครประหยัดเลยนะเจ้า เนี่ยอย่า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  เออถอยมาเนี่ย ปลอดภัยกว่า งั้นมันเดี้ยงด่างเดี้ยงด่างครับยานตกซ้ายครับ เพิ่งว่าอู้ นี่ครับพี่เต้ยก็ เรียบร้อยแล้วไปจอด นั่งเบิ้งครับนั่งเบิ้งนั่งเบิ้ง อีกประมาณสามชั่วโมงก็น่าจะเสร็จครับตรงนี้ ไม่งั้นก็ไม่น่าถึงครับไม่น่าถึงสาม ถ้าแกทำเร็วนะไม่น่าจะถึงสามชั่วโมง ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ